โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอิร์ธแล้วนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็จะมาบ่นไปเรื่อยให้ฟังนะครับ โอเค คลิปนี้จะออกแนวไร้สาระหน่อยนะครับ <laughs> ก็ วันนี้ก็ขอพูดเรื่องหลักๆที่ควรพูดก่อนเลยนะ ก่อนที่เราจะมาไร้สาระกันนะครับ ก็ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้อาจจะมี ถ้อยคำที่หยาบนิดหน่อยนะ ก็ไม่หยาบมากหรอกนะ ก็เป็นกูกูมึงมึงแม่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นคำหยาบขั้นพื้นฐานนะ แต่ก็ไม่หยาบมากนะครับ ถ้าพูด ก็พูดคำพวกนี้นิดหน่อยนะ คงไม่เป็นไรนะครับ มันจะได้อรรถรสนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ โอเค มาเข้าสู่เรื่องที่ควรจะพูดก่อนเลยนะครับ ก็ สวัสดีครับ ผมเอิร์ธนะครับ <laughs> เดี๋ยวลืมชื่อนะ ตั้งแต่ทำ channel มานะครับ มีใครรู้ชื่อผมหรือยังนะ ก็น่าจะรู้แล้วถามเลยวะเนี่ย ชื่อเอิร์ธนะครับ เอ้า มันมาอีกแล้ว โอเคนะครับ ขึ้นมาทุกวันนะ คลิปนี้จะ เริ่มบ่นกันเลยนะครับ โอเค ก็จากคลิปนี้นะครับ Resident Evil 3 Nemesis New Project นะครับ พูดถึงคลิปเก่าและคลิปใหม่นะครับ ก็เจ้าคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการพูดถึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่พูดถึงเจ้า คลิปนี้นะครับ เห็นเมาส์กันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก็ นี่ครับ คลิปนี่ เมื่อนานมาแล้วนะครับ Resident Evil 1 นะครับ ก็มี 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ ก็ 4 คลิปนี้ก็เป็น ตอนที่ผมเพิ่งทำ channel นี้แรกๆนะครับ ก็ มันเขียนว่า 1 ปีที่ผ่านมาก็เกือบ 2 ปีแล้วแหละนะครับ ก็คลิปนี้ผมทำ Resident Evil 3 นะครับ ก็ตอนนั้นทำได้แค่ 4 part นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำต่อนะ แย่มาก แย่มาก <laughs> ก็วันนี้ได้มีโอกาสเข้าไปดูคลิปตัวเองนะครับ นั่งดูก็ขำนะ แล้วก็ยิ้มนะ คิดถึงตัวเองตอนนั้นนะครับ เสียงยังไม่เหมือนตอนนี้เลยนะ เสียงตอนนั้นยังเสียงยังเด็กกว่านี้นะครับ ก็ทำไม่จบนะครับ แล้วก็มาทำใหม่เป็น 19 part นะครับ อย่าง cast เกมอะไรวะเนี่ย 19 part นะ คลิปละ 10 นาทีนะครับ ตอนนั้นก็ ใช้โปรแกรมที่ยังไม่ใช่ของแท้นะครับ ก็เป็นโปรแกรม อะไรวะ น่าจะ Bandicam นะ น่าจะ Bandicam นี่แหละนะ ก็ ถ่ายได้แค่ 10 นาทีนะครับ 10 นาทีกับ 1 วินะ ซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายได้เรื่อยๆนะ ก็ตอนนั้นถ่ายได้ 10 นาทีแล้วก็ตัด แล้วก็มีแบบถ่ายต่อ หรือไม่ก็เก็บไว้อีกวันหนึ่งแล้วมาถ่ายนะครับ แล้วก็ไม่มีการตัดคลิปเลย มีการตัดแบบ ลวกๆนะครับ ก็ตอนนั้น ดูแล้วก็ตลกตัวเองนะ แล้วก็พูดบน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 นะ ซึ่งตอนนั้นไมค์กากมากนะครับ ใช้ไมค์หูฟังนะครับ ไมค์กากมากนะครับ ก็จะมาแฉตัวเองนี่แหละนะ ตลกดี <laughs> แล้วก็พูดอย่างไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แล้วก็ใน 19 part เนี่ย ผมได้ทำการ มารวบเป็น 2 part ใหญ่ๆนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เป็น walk through นะ walk through ผมใช้คำว่า walk through ได้ไงเนี่ย walk through คือวิธีการเล่นเกมนะครับ วิธีการผ่าน ซึ่งผมเล่นแล้วก็ติดติดขัดขัดไปไม่ถูกบ้างนะครับ มันไม่ควรจะเป็น walk through นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มัน แล้วไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเริ่มกับโปรเจกต์ใหม่ที่จะพูดถึงนะครับ โอเคก็จะมาพูดไอคลิปเก่าๆก่อนแล้วกันนะ แล้วก็มีนี่นะครับ Resident Evil The Mercenary นะครับ เป็นโหมดพิเศษของภาค 3 นะครับ อันนี้ก็เล่นไม่ผ่านนะ ทั้ง 3 ตัวละครเลยนะครับ ผมก็ได้มาทำใหม่นะ ไอโหมด Mercenary เนี่ย อันนี้ผมทำใหม่ละ How to Clear Resident Evil 3 The Mercenary วิธีการเล่นให้ผ่านนะครับ คลิปนี้ perfect นะครับ perfect เลย ผมเล่นปึ๊บรอบเดียวจบนะครับ ก็ ไงการเวลาผ่านไปคนเรามันก็ต้องเก่งขึ้นนะครับ <laughs> แล้วก็ตอนนั้นที่ทำ19 part เนี่ย เนื้อหาผมแทบไม่มีเลยนะ แต่ บอกตามตรงว่าผมเป็นคนที่ชอบ Resident Evil นะ ผมชอบมาตั้งนานแล้ว ผมชอบตั้งแต่สมัยประถมแล้วนะ แต่ว่าเนื้อหาก็ยังไม่เยอะนะ พูดไปเรื่อยนะครับ ก็นั่งดูตลกตัวเองนะบ่นอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> โอเคก็ที่จะพูดถึงนะครับnew project นะครับ เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่จะทำนะครับ ก็ ผมในเนื่องที่ว่า Resident Evil เนี่ย มันเป็นเกมโปรดของผมใช่ไหม แต่ว่าผมไม่ได้ชอบทุกภาคนะ ผมชอบแค่ ภาคเก่าๆนะครับ เช่นภาค 1 2 3 ภาค 4 ก็พอได้นะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าชอบนะ ผมชอบภาค 1 2 3 นะครับ แล้วก็ ภาคของเพวันนั่นแหละ ก็อาจจะมาเล่นให้ดูนะครับ ผมจะเล่นให้มันดีกว่าของเก่านะ แบบฟ้ากระเหวเลยนะ คือศึกษาก่อนเล่นนะครับ ศึกษาวิธีการผ่านที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ไอคลิปเก่าเนี่ย ลืมพูดเลย คลิปเก่าเนี่ยไอ19 part เนี่ย ผมใช้ Rocket Launcher นะ คือ Rocket Launcher อ่ะ บ้าเปล่า Rocket Launcher แล้วมันมี part 18 ป่ะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับ ลองไปดู part 18 นะ ผมเอา Rocket Launcher เนี่ย ยิง Nemesis ร่างที่มันเป็น อะไรอะ Tentacle เอ้ยไม่ใช่หืนไปหืนไปTentacle ใครรู้จักปะ Tentacle ช่างเถอะช่างเถอะ ก็เป็นร่างปลาหมึกนะ คล้ายๆปลาหมึก มันจะมีหนวดหนวดอะงอกออกมานะครับ เป็นร่างที่ผ่านการถูกไฟลวกนะครับ ผมเอา Rocket Launcher ยิงมันเว้ย ปึ้ง ปึ้ง แล้วแม่งตายเลย เอ้า แล้วคือมันเป็นบอสไง คือตอนผมดูคน cast เกมเนี่ย ผมต้องการจะดูตอนที่เขาสู้กับบอสแบบสู้แบบเต็มๆอ่ะ วิ่งหลบยิงอะไรอย่างเงี้ย มันลุ้นมันสนุกไง อีตาเอิร์ธนี่ เดินไปปุ๊บควักปืน ปุ้งปุ้ง <laughs> ตายแล้ว โอ้โห เชี่ยแม่ง อะไรวะเนี่ย นะ ก็ดูแล้วก็ตลกตัวเองนะ แล้วก็ part 19นะครับ part 19ผมเอา Rocket Launcher ไล่ยิงตูดอีเนเมซิสร่างสุดท้าย ปุ้ง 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 แล้วก็ มีการล่อให้มันไปโดนปืนช็อตไฟฟ้านะครับ ยิงพุ่งผ่ากลางนะครับ ให้มันตาย ผมวิ่งไปรับลูกกระสุนเฉยเลยปังอ้าวอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> ก็ดูแล้วตลกตัวเองนะ แล้วก็ฉากจบนะครับ จบได้2แบบนะครับ ไม่ใช่ดิภาค3มันจบได้หลายแบบนะ ก็มีแบบหนังฮอลแล้วก็มีใครเป็นคนขับอีกคนนึงขับอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ ยังไม่เคยจบครบนะ แล้วก็มีแบบนิโคลายตายตอนนู้นหรือตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนจบผมพูดไว้ว่ามันมี2ตัวเลือกนะครับ เป็นตัวเลือกแรกเนี่ย คือตอนนั้นภาษาอังกฤษโคตรกากอ่ะ คือเป็นเด็กม.3 ที่กากภาษาอังกฤษมากนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ม.5 นะครับม.5 เทอม2แล้ว ก็ พอได้อะภาษาอังกฤษก็ดีกว่าตอนนั้นเยอะอะคือตอนนั้นแบบ อ่านข้ามอ่านข้ามเฮ้ยตลกว่ะ <laughs> นะก็มาคลิปนี้ก็มาแฉตัวเองนะครับโอเคก็ไร้สาระนะครับ แล้วก็ ตอนจบนะ ที่ผมได้พูดในคลิป part 19ไว้เนี่ย ใครก็ได้ดูคลิปนี้ก็ลองไปดูได้นะ ก็ผมได้พูดว่า ตอนนี้นะครับเจ้ามีฉากให้เลือกครับ ฉากแรกก็คือ จบแบบสวยๆนะครับ เอาแมกนัมยิงหัวนะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะคือหนีไปทางหนีไฟนะครับ ซึ่งผมพูดอย่างหนึ่งแต่ผมกดอีกอย่างหนึ่งเว้ย ผมกดแบบหนีไฟ อ้าว แล้วในคลิปผมพูดว่า เดี๋ยวจะมาเลือกแบบเอาปืนยิงหัวนะครับ แบบเท่ๆเลยหยิบแมกนัมยิงนะครับ แม่งผมไปเลือกไออันที่หนีออกไปเว้ย อะไรวะเนี่ยแบบโคตร fail อ่ะ คือถ้าเป็นทุกวันนี้คือผมถ่ายใหม่แล้วนะ เหมือนนี่เคอร์บี้ที่เคยถ่ายไปอ่ะ แล้วเสียงมันหายนะครับ ก็ต้องถ่ายใหม่หมดนะครับ นั่งดูแล้วอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> แต่ที่ผมไม่ลบคลิปเพราะว่ามันเป็นความทรงจำดีๆนะครับของผมนะครับ ถึงว่าคนก็จะดูนะกระปิดกระปอยนะครับ แล้วก็มีอันหนึ่งที่ผมคิดว่าโคตรเชี่ย <laughs> นี่นะครับ part 8นะครับ คนดู 21 ครั้งนะครับ ดูความยาวของคลิป 4 นาที 37 วิ 4 นาที 37 วิเรียกว่า part หนึ่งได้ไงวะเนี่ย คือเริ่มมาวิ่งวิ่งวิ่งยิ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 งยังไม่ทันไรจบคลิปแล้ว <laughs> อะไรของมันวะ นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ผมจะมานั่งเล่น เล่นภาค 3 ใหม่นะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่เล่นภาค 3 เลยนะครับ อาจจะเล่นภาคอื่นก่อนนะครับ แล้วก็ภาค Survivor นี่ผมน่าจะไม่เล่นใหม่แล้วนะ เพราะว่า ภาคนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็แต่ว่ามันมีจุดบกพร่องคือภาค part ที่ 1 กับ part ที่ 2 เนี่ย ไม่เป็นไรไม่รู้นะ พอ part 3ผมซื้อไมค์ใหม่นะผมเริ่มใช้ไมค์เจ้าตัวนี้นะครับ ตั้งแต่คลิปนี้ครับแกนเชสอินเตอร์บุกเซิร์ฟนอกนะครับ คือโหเสียงชัดแจ๋ว ก็ไมค์ก็ไม่ได้ดีมากนะ ไมค์200 กว่าบาทนะครับ คลิปเก่าๆนี้เสียงปุดๆนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับWhat the fuck gas station RE 3 funny moment ครับ คลิปนี้ก็ capture มาได้ภาพชัดนะครับ แล้วก็เสียงชัดถือว่าใช้ได้ แล้วก็ อันนี้จะมาพูดถึง เรื่องคลิปเก่าๆก่อนนะ โอเคก็ไม่น่ามีอะไรนะ ก็คือเอาตรงๆนะคลิป 19 ล้านเนี่ยผมโกงเยอะมากนะครับ แล้วก็ตายก็เยอะนะครับ แล้วก็ จำทางไม่ได้อะไรเงี้ย คือมันดูแล้วมันไม่ค่อยสนุกนะครับ แต่ว่า ให้ผมดูคลิปตัวเองผมก็สนุกนะ สนุกในการขำตัวเองนะครับ โดยเฉพาะอีคลิป part 6เนี่ย นั่งอยู่ เอ้ย part 6ป่ะ นี่อ่ะ ที่กดไอ้เครื่องช็อตไฟฟ้า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดิ กดไอ้นี่ครับ มันเป็นเครื่อง มันเป็นคำนวณ ลบกับบวกอะไรนี่แหละ แล้วก็เปิดประตูนะครับ กดทั้งคลิปเลยเว้ยคลิปนี้ <laughs> อะไรของมันวะ โอเค ก็ เข้าเรื่อง New Project เลยนะครับ ก็ ผมจะ เล่นBiohazard นะครับ หรือว่า Resident Evil นะครับ ตั้งแต่ภาค 1 2 3 4 นะครับ ภาคที่ 5 กับภาคที่ 6 อาจจะไม่เล่นนะครับ ภาค 5 ผมว่ามันสนุกดีนะ ภาค 5 แล้วก็ผมก็พอรู้เนื้อเรื่องแต่ว่าโน้ตบุ๊กผมน่าจะไม่ไหวนะครับ <laughs> โน้ตบุ๊กผมก็ตอนนี้ก็เป็นสเปคแบบโน้ตบุ๊กเอาไว้ทำงานเอาไว้เข้าเฟซเข้าเว็บแบบปกติอะนะ ซึ่งเพื่อนมันใช้แบบโอ้โหกระฉูดนะคอม ก็คอมผมพังไปเครื่องหนึ่งแล้วนะครับ โอเคเข้าเรื่องโปรเจกต์ต่อนะครับ ผมจะมาเล่น ในภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 แล้วก็ภาค 4 นะครับอ๋อภาค 4 ลืมพูดเลย นี่นะครับBiohazard 4เลื่อยเอยระเบิดเอยอะไรเนี่ยพ่อค้าแห่งความมืดนะครับ อะไรเนี่ย โดนเข้าแล้วนะครับ มีทั้งหมด 3 part ป่ะน่าจะ 3 part นะครับ ก็เล่นไม่จบ แล้วก็รู้สึกว่า ลืมกดถ่ายตอนสู้กับบอสนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อแล้วก็ save หายด้วยนะครับ ก็จะมาเล่นใหม่ครับ ก็ภาค 4 น่าจะยาวนะ น่าจะยาวเพราะว่าผมเล่นแบบชิลๆแบบไม่ได้ fix อะไรมาก ไม่ได้แบบเฮ้ยรีบวิ่งหลบๆอะไรเงี้ย ก็ยังโหย5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงอะ เผลอๆเกินอะภาค 4 ผมจบครั้งแรกในเพย์ทูนี่เล่นเป็นเดือนนะ เล่นเป็นเดือนก็เล่นวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ เล่นนานมาก <laughs> โอเค ก็ผมอาจจะมาเล่นในภาคที่ 1 นะครับ เป็น เกมต่อไปนี่ที่ผมจะเล่นลงนะครับ ถ้า ยังไม่เริ่ม Biohazard นะครับ หรือว่า Resident Evil เนี่ย ผมจะเล่น Kirby อีกภาคหนึ่งที่เคยบอกไว้ก่อนนะครับภาคอะไรอะ Mad เอ้ย ไม่ใช่ดิ Mad Attack มันของ DS มันเป็นภาคของ Game Boy ครับ เป็นภาคที่ภาพสวยที่สุดของ Game Boy นะครับ เป็น ชื่อภาคอะไรอะเป็นกระจกนะ ก็ น่าเล่นนะครับ แต่ผมเคยจบครั้งเดียวไงผมก็ต้องไปศึกษาก่อน แล้วก็ต้องไปเล่นก่อนนะครับ มันมีจุดเด่นก็คือ มันสามารถโทรศัพท์เรียกเพื่อนออกมาช่วยได้นะ เออ เจ๋งๆ เป็น Kirby CC นะครับ มาช่วยกันนะครับ แล้วผมก็เคยจบรอบเดียวเองนะ ผมก็ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญ นะครับ แต่ภาคไอ้ที่เคยเล่นไปเนี่ย Nightmare in Dreamland เนี่ย ตอนมีเกมบอยนะ สมัย สมัยประมาณ 5-6 ปีที่แล้วหรือน่าจะมากกว่านั้นนะก็จบเป็น10รอบเลยนะ <laughs> ก็เลยเล่นโหดนะครับ แต่ก็ไม่โหดมากหรอกก็ ตอนนี้ channel ผมก็ ไม่ได้ เล่นเกมแบบ เล่นเกมเกมเดียวนะครับ ก็ ไม่ได้เล่นแบบแนวเดียวนะครับ ก็อยากเล่นอะไรก็เล่นครับ แต่ว่าเกมที่ผม น่าจะเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คือโปเกมอน XY หรือว่าโปเกมอนOmega Ruby Alpha Sapphire นะ ก็ ผมเล่นภาคใหม่นะครับ แต่ผมถ่ายภาคเก่าทำไมไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วก็ เข้าเรื่อง Biohazard ก่อนนะครับ เอาเรื่องนี้เสร็จแล้วค่อยบ่นแล้วกันนะครับ ก็ภาคหนึ่ง เอ้ย ต้องพูดถึงภาค3ก่อนว่าผมใช้ เป็น เวอร์ชัน PC นะครับ ผมใช้แผ่นลงเอานะ แผ่นเก่าแล้วแหละ หูแผ่นตั้งกี่ปีแล้วไม่รู้ นะครับ ก็ใช้แผ่นเวอร์ชัน PC นะครับ เล่นนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบใช้ Emulator นะครับ มันใช้ยุ่งยากอะ่ะ คือคนอื่นมันใช้ง่ายแต่ผมใช้ยากไง ผมก็เลยใช้เป็นเวอร์ชัน PC นะครับ ซึ่งภาค3ก็เวอร์ชัน PC จะดีกว่าของ PlayStation 1 นะครับ มันกดเข้าอะไรง่ายกว่านะครับ แล้วก็ภาพก็ชัดกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ในภาค1กับภาค2เนี่ยเวอร์ชัน PC ผมมีนะ แต่ว่าภาค1อ่ะ ภาค1เล่นภาค1ก็เล่นได้นะครับ ปกติ แต่ว่าภาค2เนี่ย คือเป็นภาคที่ผม ไม่ค่อยแน่ใจว่าผม จะสามารถเล่นลงได้หรือเปล่านะครับ ลง YouTube ได้หรือเปล่า เพราะว่าภาค2เนี่ยในเวอร์ชัน PlayStation เนี่ยจะมี2แบบนะครับ จะเป็น Biohazard 2 นะครับ กับ Biohazard Dual Shock 2 นะครับ เจ้าภาค Dual Shock เนี่ย มันสามารถ เล็งแล้วก็ เล็งไปที่หัวของ monster หรือซอมบี้ได้เลยนะครับ มันจะเล่นง่ายกว่าเหมือนตอนผมเล่นภาค3เนี่ยวิ่งไปซอมบี้อยู่ข้างหลัง กดเล็งปุ๊บหันมาที่หัวเลยนะครับ แต่ในเวอร์ชัน PC ที่ผมมีอยู่เนี่ย มันต้องเล็งเองนะครับ แล้วก็ ถ้าอย่างเป็นเหมือนภาค3นะก็คือเล็งเอง แต่ว่าสามารถกดกลับหลังหันได้เนี่ย กดกลับหลังหันมันจะง่ายกว่าไงแล้วก็ ในภาค2กับภาค1เนี่ย ถ้าเป็นภาค1ผมเล็งเองเนี่ย ผมเล่นได้นะ ชิวๆเลยก็คือภาค1มันเนื้อเรื่องไม่ค่อยยาวมากนะครับ แล้วก็ บอสต่างๆ มันไม่ค่อยโหดครับ ที่ว่าน่ากลัวน่ากลัวของภาค1ก็มี Hunter แต่ว่า มีลูกซองนะครับ ก็เฉยๆนะ แล้วก็ Tyrant เป็นบอสใหญ่ก็ magnum 4นัดก็ตายแล้วนะครับ สบายๆนะ นี่ spoil แล้วเนี่ย แต่ภาค2มันมีบอสเยอะมากนะครับ มันมีด็อกเตอร์วิลเลียมนะวิลเลียมเบอร์กินนะ มีทั้งหมด5ร่าง แล้วก็มีเจ้ามิสเตอร์เอ็กนะ เจ้าปัญหาเลย เป็นในตัวในเนี่ยในภาค Survivor นะครับ มันเป็นคล้ายๆหุ่นยนต์ มันเป็น Tyrant แต่มันเป็นหุ่นยนต์ แล้วมันเจอบ่อยมากโหแล้วมันกลับหลังหันไม่ได้อ่ะ โอ้เล่นโคตรยากอ่ะ แล้วก็มี Licker นะครับ มี Licker มีหมา หมานี่ก็ปัญหา หมามีทุกภาคเลย โอเค ก็ถ้าเกิด ผมสามารถ set up มันชื่ออะไรนะ PISX อะไรไม่รู้อะเป็น emulator นะ ถ้าผมเล่นได้เนี่ย ก็อาจจะเล่นนะครับ ก็ภาค 2 ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่สนุกไม่แพ้ไปกว่าภาค 3 เลยนะครับ แล้วก็ในการเล่น ที่ผมบอกนะครับ ก็คือ ภาค 1 2 3 4 เนี่ย ผมจะ ไม่ใช่เล่นบ่นๆอย่างเดียว แล้วก็บอกว่าตรงนี้ทำยังไงนะครับบ่นๆก็จะเพิ่มเนื้อหานะครับ ที่ในเกมไม่บอกหรือว่า เป็นในไฟล์เกมนะครับ เกมมีแบบได้ไฟล์มาหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็มีเปิดอ่านเนี้ย ก็บางคนก็ไม่ได้อ่านครับ ผมก็จะเอาเนื้อเรื่องย่อๆนะครับ ที่ควรรู้ครับ มาบอกให้ฟังนะครับ โอเคนะครับ ก็ ภาค2นี่มีพี่คนหนึ่งนะครับ ใน YouTube อ่ะ พี่เขาชื่ออะไรนะ พี่เขาชื่อโจ๊กเกอร์อะไรสักอย่างนั่นแหละ เขาเล่นภาค2นะ ผมชอบมากเลย คือเขาเล่นแล้วเขาบอกเนื้อเรื่องมาด้วย แล้วเขาก็เอาแปลเนี่ย แปลพวกบทพูดหรือว่าแปล ข้อมูลจาก ไฟล์ที่เก็บได้นะครับ แปลเป็นภาษาไทยนะเจ๋งเจ๋ง แล้วก็มีเล่นเกม Dino Crisis นะครับนอกเรื่อง ก็ เอาเป็นว่าผมจะเล่นภาค 1 2 3 นะครับ 1 2 3 4 นะครับ พร้อมกับ เล่าเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็มีแบบแฝงเนื้อเรื่องอะไรเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็มีภาคของ PlayStation 2 นี่ผม น่าจะเล่นไม่ไหวนะ คือผมเล่นอะลื่น แต่พอผมกดถ่ายปั๊บ มันแหลกเว้ย อ้าวแหลกก็จบกันดิ ก็มีภาค Code Veronica นะครับ โห เล่นลื่นปื้นเลย กดถ่ายปั๊บ งึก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  ให้ตายเหอะ ภาค Code Veronica นี่เป็นอีกภาคหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะ มันหลอนดีนะ สนุกดี แล้วก็เนื้อเรื่องยาวมากนะครับ แล้วก็เป็นภาคแรกที่เป็นมุมมองมุมกล้องที่ มันเหมือนฉากมันเลื่อนตามตัวเรา แล้วก็มีปืนไรเฟิลนะครับ โอ้ยเจ๋งมาก แต่ก็น่าจะไม่ได้เล่นแหละนะครับ แล้วก็ อันนี้ที่คิดไว้นะครับ คือถ้าเล่นครบ 4 ภาคนะครับ ผมอาจจะทำเป็นข้อมูลนะครับ ของ Resident Evil เนี่ยทุกภาคเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมมีข้อมูลแค่บางภาคเองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับ โอเค พูดเรื่องโปรเจกต์เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว ทำแน่ๆแหละ ภาค 1 2 3 4 ภาค 2 ภาค 2 น่าจะไม่ทำ แต่ก็อยากทำนะ ก็ จะพยายามแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็พูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เคยเป็นเรื่องถกเถียงนะครับ เรื่องเกมแท้เกมเถื่อน <laughs> เกมแท้เกมเถื่อน ขอพูดสักนิดหนึ่ง แต่ถ้าพูดยาวมันจะยาวมากนะ พูดนิดเดียวพอนะครับ เกี่ยวกับ เกมที่ผมเล่นนะครับ บางเกมผมใช้เป็น emulator นะ เช่น นี่ Kirby นะครับ Nightmare in Dreamland นะครับ ผมใช้เป็น emulator Game Boy นะครับ ก็ คือบางอันเนี่ยมันต้องใช้ไง ถ้า เราจะเล่นลง YouTube นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ให้ผมเอาเกมบอยที่ผมมีเหรอ วางปุ๊บใส่เกม เอากล้องตั้งถ่ายนะครับ มันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าภาพมันจะความคมชัดมันจะน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ โอเคก็ต้องเข้าใจไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็ เกมที่ผมเล่นโดยการใช้ Emulator อ่ะ แล้วก็ไอ้เจ้า ภาค Survivor ของ Resident Evil นะครับ ผมใช้ Emulator นะครับ คือภาคนี้ผมโหลดมา มันเป็น Emulator ติดกับเกมมาให้เลยนะครับ ผมไม่ต้อง set up นะครับ ภาคนี้ที่ผมเคยบอกข้างในคลิปนะครับ ว่าผมมีแผ่นแท้ ก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิป ที่มาให้ดูของสะสมนะครับ ก็ผมมีแผ่นแท้จริงนะ <laughs> ผมเล่นของเถื่อนแต่ผมมีของแท้นะ แล้วก็ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยด้วย อย่างไอ้ Kirby กับไอ้ Resident เนี่ยที่ผมใช้ Emulator เล่นนี่ผมเล่นล่าสุดนะ ล่าสุดก็คือเนี่ยที่ถ่ายลง YouTube นะครับ ก็ ต้องเข้าใจไว้ด้วยนะครับ เรื่องเกมแท้เกมเถื่อนนะครับ แต่เล่นของแท้ก็ต้องดีกว่าแล้วนะครับ เหมือนกับโปเกมอนนะครับ โปเกมอนต้องบอกเลยว่าผมเคยเล่นในเกมบอยเนี่ย ผมเล่น ตลับก๊อปนะ แล้วก็พอมามีช่วงหนึ่งเกมบอยมันหายหรือขายเลยไม่รู้อะนานแล้ว ผมก็โหลดมันใน PC นะครับ แล้วก็เล่นได้ 2-3 วันนะ ก็ความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะ <laughs> นะ ของแท้ต้องดีกว่าแล้ว โอเค พูดแค่นี้พอละ บาย กำยัง โอเคก็ มีเรื่องอะไรที่จะพูดอีกอ๋อ ก็ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ ถ้ามีก็ คลิปบ่นไร้สาระผมก็อาจจะมีมาทำอีกนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ ไร้สาระกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค ก็ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นก็ฝากกดไลค์ อันนี้ที่เขียนไว้เห็นไหม อย่าลืมกดไลค์และ Subscriber ด้วยนะครับ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ หรืออยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ให้เพื่อนดูได้นะครับ ใครยังไม่ได้ Subscriber ก็กด Subscriber ด้วยนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เย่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 